คิวของนักล่าฝันในวันนี้นะคะ
ครับ
คุณตุ้ยเกียรติกมลค่ะ เมื่อวานนี้เราเพิ่งถามถึงเลยเนอะ
โอ้โหพ่อตุ้ย ใช่
ตอนนี้นี่กลับมาแล้วนะคะกับบอกแถมยังบอกอีกนะคะ
ครับ
บอกว่ามีทุกวันนี้ได้เพราะการประกวด AF นั่นเองค่ะ
ครับ
เมื่อพูดถึงสุดยอดรายการประกวดแข่งขันร้องเพลงอันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่าง Reality 24 ชั่วโมง True Academy Fantasia หากไม่เอ่ยถึงหนึ่งศิลปินจากบ้าน True AF ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากกับตุ้ยเกียรติกมลหนุ่มขาร็อกประจำซีซั่น 3 ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยโด่งดังติดลมบนไปแล้วนะคะ หลังจากก้าวเท้าเข้ามาสมัครในฐานะคนธรรมดาที่ร้องเพลงได้ และก็คว้าตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝันชนะการประกวดของ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 3 ไปจนกลายเป็นสุดยอดศิลปินที่พ่วงด้วยดีกรีพระเอกละครมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็เผยว่าทุกวันนี้นะคะประสบความสำเร็จได้เพราะเวที True Academy Fantasia นี้ละค่ะ
สุดยอดนักล่าฝันของ Academy Fantasia ในซีซั่นที่ 3 ได้แก่ V12
โอ้เป็นประสบการณ์ที่ดีครับก็ได้ประสบการณ์ทั้ง การเรียนรู้ในด้านต่างๆในวงการบันเทิงไปโดยปริยายครับกับการอยู่ในบ้าน AF 2 เดือนกว่า ซึ่งก็ออกมาก็ถือว่าได้ใช้งานจริงครับก็ยังรำลึกนึกถึงครับในเวลาที่อยู่ในบ้าน AF ดีใจครับที่มีเรื่องราวดีๆเก็บไว้เป็นความทรงจำ
ตอนที่เราอยู่บ้าน AF เราเป็นตัวเก่งด้วย
นั่นแหละครับตอนอยู่ในนั้นผมไม่รู้ตอนอยู่ในนั้นผมไม่รู้ข่าวครับผมซึ่งก็ มันเป็นการโชว์ศักยภาพความเป็นตัวเองมากกว่าครับผลจะเป็นยังไงก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไปแต่โชคดีตรงที่เราออกมาแล้วดันได้ดี
ในโชว์แต่ละ week เราชอบ week เพลงไหนที่สุด
ผมชอบที่ลึกซึ้งสุดก็น่าจะเป็นวีควันแม่ ใช่ซึ่ง ทุกวันนี้ยังมีการกล่าวขานถึงอยู่เลยเวลาเจอใครที่เคยเชียร์เรานะแล้วเขาว่าแบบเขาก็จะพูดถึงเราเนี่ย โหผมนี่ฉันนี่เบอร์น้ำตาแตกเลยอะไรเงี้ยบอกน้ำตาแตกซึ่งเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็น ซีนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติได้แต่มันทำให้กระชากจิตใจของคนดูได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่จดจำถึงวันนี้แล้วก็ นึกถึงทุกครั้งเวลาที่ท้อนะฮะก็จะนึกถึงภาพที่แม่มองไปนอกหน้าต่างรถที่เรานั่งอยู่ในประเทศฮ่องกงนะฮะแล้วแม่ก็เห็น ภาพตึกรามบ้านช่องที่เขาอยู่บนเขาฮ่องกงจะมีตึกอยู่บนเขาเยอะมากแม่เขาก็พร่ำพรรณนาขึ้นมาว่า ดูนะตึกมันขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ไงเนี่ยพูดแบบเหมือนคนบ้านนอกอะนึกออกปะวันหนึ่งได้บินไปต่างประเทศเรากำลังแบบเครียดเรื่อง จำเนื้อเพลงในวีคนั้นอยู่เพลงของพี่โจอี้บอยอย่างเงี้ยเนื้อสองหน้าอย่างเงี้ยไหนจะท่าเต้นครูเป็ดมาต่อท่า ทุกอย่างหายหมดเลยเลิกคิดท้อหันมาสู้กับมันเพราะเห็นแม่มีความสุขเราก็มีความสุขแล้วแล้วก็มีกำลังใจทำอะไรตั้งแต่นั้นมาครับเวลามี ความท้อหรืออะไรเกิดขึ้นในชีวิตการทำงานทุกวันนี้ก็จะนึกถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งในหลายๆเรื่องที่มี จำวินาทีนั้นได้คือ เรา ตาฝ้าฟางเลยพอเราหยิบตัวโซฟี่ตุ๊กตาโซฟี่มาแล้วเรายื่นให้ทุกคนใน Impact Arena เมืองทองธานี3ชั้นตอนนั้นภาพเบลอมากหน้าเราเบลอเลยเราเห็นแต่ตุ๊กตาเนี่ยหน้าเราไปอยู่ในตุ๊กตา จำไม่ได้ว่าตัวกลมๆในตุ๊กตามันมีกี่กลมแต่มีหน้าเราจำนวนกลมๆนั้นน่ะแล้วเราก็แบบ เหมือนฝันน่ะยังไม่ทันจะข้ามคืนดีนักข่าวก็มารุมสัมภาษณ์มันเป็นภาพที่ เราคุ้นเคยในทีวีเราเป็นคนธรรมดาเราเห็นดารานักแสดงโดนสัมภาษณ์วันหนึ่งเราโดนรุมสัมภาษณ์ขนาดนั้นก็จะ ทุกครั้งที่นอนหลับกลัว เจอความฝันที่เหมือนจริงความฝันที่แบบเหมือนแบบเหมือนมากแต่ตื่นมาปุ๊บอ๋อเออฝันนี่หว่าอะไรเงี้ยกลัวจะเป็นฝันไป
นะครับหลังจากที่จบเวทีการประกวดล่าฝันไปนะครับนอกจากผลงานเพลงแรกที่ปล่อยออกมาเอาใจแฟนคลับอย่างเพลงอกหักไม่ว่าแล้วนะฮะเจ้าตัวตอนนี้เรียกว่าผันตัวเองเป็นนักแสดงเต็มตัวจริงๆนะฮะงานละครก็เยอะเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้กองยอดรักนะครับถึงร้ายก็รักนะครับโบตันกลีบสุดท้ายลูกสาวกำนันผู้ใหญ่ลีกับนางมาแม้ว่าปัจจุบันนะครับเจ้าตัวจะมีผลงานในวงการบันเทิงเยอะแยะมากมายขนาดไหนแต่ผลงานที่ตัวเองประทับใจมากๆตั้งแต่เข้ามาในวงการคงหนีไม่พ้นภาพยนตร์เรื่องกอดครับที่ประกบคู่กับนางเอกสุดเซ็กซี่นะฮะอย่างกระแตสุภักษรเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกแล้วก็เจ้าตัวติดรายชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากงานสุพรรณหงส์ด้วยครับ
สามแขนมันน่ารังเกียจมากใช่ไหม
ไม่หรอก เธอใช้ได้นะ
การได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต มันรู้สึกเป็นเกียรติมากกับการที่เราได้มีภาพยนตร์เป็นของตัวเองเรื่องที่เราได้เล่นไว้เองดารานำแล้วก็ที่สำคัญคือ ตื้นตันใจจำวินาทีที่ เรามีโอกาสได้ถูกเสนอชื่อเป็นดารานำชายยอดเยี่ยมในงานสุพรรณหงส์ แค่มีโอกาสได้ยื่นชื่อไปเนี่ยพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย ไม่ต้องหวังว่าจะได้ก็ได้แต่มันเป็นเกียรติมากกับการที่เราได้เดินพรมแดงแล้วงานมันใหญ่มากอะสุพรรณหงส์นะแล้วแบบเราได้มีโอกาสมีชื่ออยู่ในนั้นโอ้โหแบบ happy มากถึงแม้หนังจะไม่ได้ทำเงินอะไรมากมายแต่แบบ ก็จะเป็นเกียรติประวัติของเราเรื่องนึงเลย
อืม
พระตุ้ยเห็นแล้วคิดถึงพี่แท่งอ่ะตุ้ยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุณคิดเหมือนกันไหมคือ character เขาแบบหน้าตาการพูดการจาผมว่าไปกันได้
อืม
นะฮะคล้ายๆกัน
ค่ะ